จี เอ ดี นะครับ อย่างที่สองนะครับ เป็นความกังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ นี้จะเรียกว่า illness anxiety disorder เป็นความกังวลด้านสุขภาพโดยเฉพาะเลยอย่างเช่น มีผื่นขึ้น คิดแล้วว่าฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่านี่นะครับ อย่างที่สามนะครับก็เป็นกลุ่มโรคของ panic disorder นะครับ ก็เป็นมีอาการ panic ที่เกิดขึ้นแบบ ไม่มีอะไรกระตุ้นนะครับ เกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆ แล้วก็มีความกลัวว่าจะเกิด panic ซ้ำนะครับ กลุ่มต่อไปของโรคก็คือเป็นโรคกลัวสังคมนะครับ อันนี้จะเป็นสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้าคนอื่น ต้อง present งานเนี่ยครับ จะกระตุ้นให้เกิดความกังวลได้ นะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็เป็นโรค phobia นะครับ อันนี้เป็น phobia เนี่ยจะเป็นความกังวลเกี่ยวกับ สถานการณ์โดยเฉพาะนะครับ อย่างเช่นกลัวเข็ม กลัวการโดนเจาะเลือด กลัวเลือดเนี่ยนะครับ ก็จะมีความกลัวเกิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นความกลัวที่ผิดปกตินะครับ ที่ถือว่าเป็นโรค เป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด save คลิป กด follow ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้สุขภาพจิตที่เข้าใจง่าย ย่อยง่ายนั่นเองนะครับ